สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้ามื้อนี้อังกอร์สิมาปลูกหอมเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีปลูกของอังกอร์กันเลยจ้า หัวหอมที่อังกอร์เลือกก็สิเป็นหัวหอมที่สมบูรณ์ที่สุดเด้อจ้าพี่น้อง หัวใดลีบๆอังกอร์ก็สิบ่เอาจ้าย้านมันบ่เกิดเนาะจ้าพี่น้อง พอคัดได้แล้วอังกอร์ก็สิตัดรากแล้วก็ตัดหัวมันออกจ้าพี่น้อง มันก็สิโป่งรากเร็วกว่าคันเราบ่ตัดออกมันก็สิโป่งช้าจ้า อังกอร์ก็มาตักเอาดินอยู่ใต้ต้นมะขามเด้อจ้าพี่น้อง มันจั่งมีใบมะขามนำเนาะจ้า แล้วก็อยู่ใกล้คอกไก่มันก็สิมีปุ๋ยขี้ไก่นำจ้าพี่น้อง คุถังแตกจ้าพี่น้อง <laughs> โอ้ยเมื่อยอยากหัว ทั้งเมื่อยทั้งอยากหัวจ้า ก่อนที่แกจะได้งอก เราก็มาแบ่งดินให้เท่ากันเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากที่เราตักดินเสร็จแล้วเราก็ปรับหน้าดินให้เท่ากันให้เพียงกันจ้า แล้วเราก็เอาดินปุ๋ยผสมลงไปนำจ้าพี่น้อง ดินมาถุงหนึ่ง ดินดำมาถุงหนึ่ง พอเราเทดินปุ๋ยลงไปแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันผสมกันจ้าพี่น้อง เพื่อว่าดินจะได้บ่แน่นเกินไปจ้า เอาหัวหอมมาคิม เอาหัวหอมมา ปรับดินให้เสมอกันเด้อจ้าพี่น้อง พอเราเกลี่ยดินเสมอกันแล้วเราก็ รดน้ำพี่น้อง รดน้ำเพื่อว่าสิให้ดินมันชุ่มชื้นเนาะจ้า แล้วก็หัวหอมก็จะได้ติดเร็วเนาะจ้า เราก็รดน้ำให้ดินมันเปียกมันชุ่มเลยเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนที่เราสิเอา หัวหอมลงไปเหน็บไว้ มันจั่งติดเร็วจ้าพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องอันเหน็บถี่กันปานใดเด้อจ้าพี่น้อง เว้นระยะห่างสองเมตรจ้า <laughs> โอ้ยบ่แม่น เว้นระยะห่างประมาณสองนิ้วจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็คือวิธีปลูกหอมแบบง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อังกอร์ได้เด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาแกบโรยเด้อจ้าพี่น้องนี่ เราก็เอาแกบโรยโรยบางๆจ้า กะประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องบ่ต้องโรยหนาเกินไปเนาะ แล้วพบกันใหม่ได้จ้า บ๊ายบาย